ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะพ่อแต้มสิพามาสรุป เลขรัฐบาลไทยเฮาพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็วันที่ โค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันที่16พฤษภาคม2567นะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันที่2พี่น้อง2พฤษภาคม67รัฐบาลไทยเฮาออก980116ครับเลขล่างก็ออก17เนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มี FC หลายคนละท่านคอมเมนต์มาถ้าโค้งสุดท้ายพ่อแต้ม ครับแต่ว่ามื้อนี้พ่อแต้มสิมาสรุปตั้งแต่เลขล่างก่อนนะพี่น้องเด้อมัน ทั้งบนทั้งล่างมันเป็นคลิปมันยาวเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับโค้งสุดท้าย ที่พ่อแต้มได้สรุปไปงวดที่ผ่านมานะครับ ใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่เนาะครับเนาะ ครับวันที่2พฤษภาคม2567เนี่ยสรุปโค้งสุดท้ายบนล่าง ครับบนวิ่ง6กับ8นะครับจับคู่ก็มี6 1เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนล่าง7ตัวเดียวพี่น้อง07 27 37ออก17นะพี่น้อง น่าเสียดาย นะครับ เอามือนี้พ่อแต้มพามาสูบล่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะเลขล่างก่อนเพราะว่าเลขบนเอาไว้มือ เอาไว้อีกคลิปหนึ่ง นะครับ เอาไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็เห็นนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับชุดเต็มนะพี่น้องเด้อพ่อแต้มจะให้เบิ่งชุดเต็มก่อน ชุดเต็ม8หางนะครับนี่อันนี้พ่อแต้มปล่อย ต่องวดนะพี่น้อง ครับล่าง8ตัวเดียว ก็คือเก่า นะครับ เพียงแต่ว่าพ่อแต้มจะมาตัดลงให้มันเหลือหน่อยหาง นะครับ เอาแต่ว่า FC แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อมักตัวใดกับพิจารณาเอา8ชุด8หาง นะครับ84นี่ตัดออกไปเลยพี่น้อง84ตัดไป ไม่น่าจะมาด้วยกัน8กับ4นี่ หรือว่าตัวใด FC รู้ก็ตัดเอา นะครับ ตัดเอามันเลือนหน่อยหางลง บางที่อาจพอเตรียมอาจสิสรุปแล้วมัน บทเป็นตัวแม่นตัวมักเจ้าของ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะเอาแต่เลขล่างก่อนนะครับ เลขวิ่งตัวเก่าคือเก่าพอเตรียมบ่เปลี่ยนนะครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเป็นตะไน16 สรุปโค้งสุดท้าย ล่างนะครับเนาะ ครับล่าง วิ่ง8ตัวเดียวนะครับ8สิมี8หยังดับพี่น้องบานนี่81พอเตรียมมากเลขขีกเด้อพี่น้องเด้อ พอเตรียมมากเลขขีกนะครับ ตัวท้าย 81 83 85 สามหางนี่แหละพี่น้อง พ่อแต้มมักส่วนตัวนะครับ 85 ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืม ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับกะซ้ำนี่แหละพี่น้อง ถ้า FC มักตัวใดก็เข้าไปจับใส่เอาก็ได้มัก8มักคือพ่อแต้มบ่อันนี้ตามสูตรเด่นๆเลยครับ8นี่ ครับ เอาควายมาควายเข่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม